ตัวอย่างการผ่อนแบบ Double Smile สำหรับ Civic ehev ในรุ่น RS นะครับผมก็สำหรับ Double Smile ก็จะเป็นการผ่อนแบบบอลลูนเนาะเหมาะสำหรับคนที่อยากดาวน์น้อยด้วย แล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับ เพราะว่า Double Smile เนี่ยสามารถให้เราผ่อนยาวได้นะ มีแบบ แปด ปี เก้า ปีเลยอ่ะลองไปดูตัวอย่างกัน แบบแรกจะเป็นดาวน์ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับซึ่งยอดเนี้ยหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายจริงสุทธิตามนี้เลย ทีนี้ในการผ่อนตามตัวอย่างนะครับจะมี สอง แบบแบบแรกเนี่ยมันจะเป็นผ่อน เจ็ด ปีนะครับซึ่งเขาก็จะมีการแบ่งไปเป็นช่วง สี่ ปีแรกและ สาม ปีหลังค่างวดมันจะไม่เท่ากัน ส่วนคู่ล่างนะครับก็นับยาวทั้งหมดเนี่ยมันเป็น แปด ปี ก็จะมีการแบ่งค่างวดเป็นช่วง ห้า ปีแรกและ สาม ปีหลังเลยนี้ใครกลัวดูไม่ทันกดบันทึกคลิปไว้ดูย้อนหลังได้นะครับหรือกดแคปหน้าจอไว้ก็ได้ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างดาวน์ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับค่างวดก็จะมีการลดหลั่นลงไป แต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับตัว Double Smile เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าผ่อนครบช่วงแรกแล้วอะหมายถึงว่า สี่ ปีแรกหรือ ห้า ปีแรกแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถจ่ายก้อนสุดท้ายปิดไปได้เลยนะ มันก็จะไม่ต้องผ่อนต่อใน สาม ปีหลัง ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยต่อใน สาม ปีหลัง หรือใครที่อยากได้เลยแบบผ่อนคงที่ก็มีเหมือนกันทำได้นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีงบดาวน์เยอะหน่อยเนาะประมาณ สองแสน ขึ้นไปเนี่ยก็ใช้เลยผ่อนคงที่มันก็จะเสียดอกเบี้ยน้อยกว่า แล้วก็จ่ายค่างวดน้อยกว่านะครับใครสนใจ Civic รุ่นไหนเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้เลย